ทุเรียนที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ จะไม่ยอมแตกยอดแล้วก็อาการก็จะใบเหลือง เล็กลงนะคะ โตช้านะคะทุกท่าน ค่ะวันนี้ซอจะมาให้ดู ทุเรียนต้นนี้ แต่ก่อนก็เป็นลักษณะนี้อย่างที่ครูซอพูดปลูกไม่ยอมโต เป็นต้นแคระแกนนะคะ ประกอบกับเราไม่ใส่ใจให้น้ำก็ไม่เพียงพอนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยให้กันค่ะ ต้นเลยไม่ใหญ่ไม่โตค่ะ น้ำซ้ำยอดก็ไม่แตกไม่พุ่งออกมาเลยนะคะ ทีนี้ มาปรับปรุงเปลี่ยนดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ เราไม่ใส่ใจ หรือยังไงนะคะ เลยมาใส่ปุ๋ยดูให้น้ำ ให้เขาให้เพียงพอค่ะ ทุกท่าน ให้ฮอร์โมนให้เพียงพอนะคะ ยอดตะกอนจะเป็น ยอด กุดๆสั้นๆนะคะ ยอดเขาจะเป็นกุดๆสั้นๆ ยอดเป็นงอลงอย่างนี้นะคะ ยอดจะไม่ตรงนะคะ เป็นแบบนี้เลย สาเหตุที่ทุเรียนโตช้าโต แค่แกนนะคะ จะเป็นยอดไม่พุ่ง จะเป็น ยอดสั้นยอดกุดนะคะ นี่ มาใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้ฮอร์โมนนะคะ เลยได้ยอดพุ่งออกมาแบบนี้ นี่ ก็มีทรงพุ่มบ้างแล้วค่ะทุกท่านนี่ ยอดก็จะไม่กุดไม่งอไม่สั้นนะคะ นี่ให้ ไปเลยค่ะ ถ้าเราดูแลถูกต้องเราคิดว่าทุเรียนเราเป็นอาการแบบไหนอย่างที่ว่า ยอดไม่โตยอดไม่พุ่ง หรือใบเหลืองนะคะ เราให้ปุ๋ยธาตุอาหารเขาแบบไหน ทุเรียนเขากินอาหารสิบเจ็ดชนิดนะคะ ทั้งคาร์บอนออกซิเจน จากน้ำจากอากาศนะคะ นี่ และก็ ปุ๋ย ธาตุอาหารสิบสี่ชนิดนะคะ เขาจะต้องการให้ครบ ไม่ใช่ว่าเราจะ ปลูกแล้วก็รอให้เขา กินแต่ธาตุหลักอย่างเดียวนะคะเขาไม่ครบเขาก็จะไม่โต แล้วก็ทุเรียนก็จะอ่อนแอต่อโรคได้ง่ายๆ ดูแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝน เริ่มจะฝนตก เร่งๆเข้าแล้วค่ะ หน้าฝนก็หน้าฝนจะเข้ามาแล้ว ก็เป็นวัชพืชขึ้นมาเยอะค่ะ เราคอยระวัง เรื่องฟิวซาเรียมนะคะ ทุกท่าน นี่ ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าความชื้นเยอะ เพราะว่าประกอบกับฝนก็ตกเร่งนะคะ สิ่งรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อม แม้กระทั่งหญ้า หญ้าเกิดมาก็ยังเป็นใบจุดใบด่างนะคะฟิวซาเรียม คือเชื้อราเกิดที่ความชื้น เราคอยดูเอานะคะ แต่ไม่ต้องให้เขา เป็นเยอะ เพราะจะ ถ้าเขาเป็นเยอะก็จะไปเขาก็จะเสียหาย สะสมแป้งไม่ดีก็แสงไม่ได้ดีนะคะแต่ปรุงอาหารไม่ดีทุเรียนเราก็จะ ไม่โตกัน ก็จะเป็นต้นแค่แกนกันนะคะ ประกอบ กันด้วยเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราฟูซาเรียม ดูแลเรื่องแมลงครูซอว่าจะมาฉีดบิวเรียนะคะ บิวเรีย ช่วงที่ นี่ทุเรียนเป็นช่วงแบบนี้นะคะ จะเป็น เป็นเพี้ยลงได้ประกอบนะคะ ยิ่งเป็นใบจุดใบด่าง แล้วก็จะเป็นเพี้ยลงได้ เพี้ยตอนกลางคืนมันลงมาแป๊บเดียวเลยนะคะ มา เพี้ยไฟที่เรามองไม่เห็นหรือเพี้ยแป้ง มาฉีด ป้องกันไว้เลย พวกเพี้ยพวก เชื้อราร่วมด้วยคือบิวเวอเรียนะคะ ฉีดช่วงตอนเย็นๆ ปัญหาทุเรียนใบเหลืองค่ะ ทุเรียนใบเหลืองที่ขาดธาตุแมกนีเซียม ธาตุรองธาตุเสริมนะคะ เราต้องคอยให้ สามศูนย์หนึ่ง แล้วก็แอคมี่ แล้วก็ หิวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อรา พวกนี้เราต้องคอยให้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้เกิด เพราะว่าถ้ามันเกิดเราก็จะแก้ยากค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยไปด้วย ฉีดให้ฮอร์โมนไปด้วย แล้วก็ดูดูทุกวันว่า มีอะไรผิดปกติไหม มีอะไรลงไหมนะคะ นี่ก็จะ เริ่มจะเป็น ฟูซาเรียมเข้ามาแล้ว เพราะว่าความชื้นเยอะค่ะ ฝนก็ตกเร่ง แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านใดรู้ว่า ทุเรียน ท่านได้ธาตุอาหารครบหรือไม่ครบหรือไม่เพียงพอมีอาการใบเหลืองหรือยอดไม่พุ่งนะคะ ก็ทักมากับครูซอได้ inbox กับครูซอได้ คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครูซอจะมาพบแบ่งปันกับทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะพบครูซอใหม่คลิปหน้าค่ะ